สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับผมโดยเฉพาะตัว Bitcoin นะครับกับทาง Warren Buffett นะมีเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดณปัจจุบันตอนนี้ก่อนนะครับก็สำหรับตัว Bitcoin เนาะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับผมราคาปรับขึ้นมากว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม Binance สามร้อยหกสิบห้า ครับ Cardano หนึ่งจุดห้าห้า นะครับผม Dogecoin ศูนย์จุดสามสอง นะครับ เอ็ก อาร์ พี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เนาะรวมถึงตัว Polkadot นะครับผม ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเหรียญที่เติบโตขึ้นมาเร็ว ที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็คือตัวเหรียญที่ชื่อว่า Theta Fuel นั่นเองนะหรือว่า T-Fuel นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่ เป็นค่าแก๊สแล้วกันเนาะเป็นค่าเป็นค่าใช้จ่ายใน network ของ Theta ที่จะเปิดตัว Mainnet ช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจมากๆนะครับผมตัว Theta เองก็ปรับตัวขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับสำหรับข่าวแรกนะครับทาง NVIDIA ซี อี โอ นะได้บอกนะครับผมว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยกำลังที่จะมุ่งหน้าไปยังคริปโต Metaverse นั่นเองนะครับผมอ่ะถามว่า Metaverse คืออะไรนะครับผม Metaverse ก็คือเป็น ผมผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวโลกเสมือนนะเป็นอาจจะเราใส่แว่นแล้วก็เราสามารถได้เห็นโลกเสมือนต่างๆได้นั่นเองนะครับผมโดยโลกเสมือนต่างๆเหล่านี้ถ้ามันมานะสิ่งที่สำคัญเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับผมเพราะว่าต้องยอมรับว่าสมมติถ้าเราใส่แว่นหรือว่าใช้มือถือหรือว่าเราส่องอะไรเนี่ยโลกเสมือนหรือว่าโลกคู่ขนานเนี่ยสิ่งที่มันเป็นงานอาร์ตหรือว่างานศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปแบบของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับผมก็ผมคิดว่าการที่เขาเข้ามาสนใจแบบนี้น่าจะนะคือในอนาคตเนี่ยเขาคงมองว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาแน่ๆนะครับผมมาแน่ๆเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเคสล่าสุดนะครับผมของ artist คนนี้นะเขาได้ขายนะครับผมตัวรองเท้านะครับที่เอ่อได้ได้วาดนะที่ได้ paint เป็นลายของเขาเองนะหรือว่าเป็นลายที่เป็น signature ของเขาเองนะครับผมซึ่งเข้าใจว่าน่าน่าจะเป็นใช้งานจริงๆด้วยนะใช้งานจริงๆด้วยแล้วก็ใช้งานที่เป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับผมซึ่งขายไปรวมๆแล้วกว่า สามจุดหนึ่ง million เลยนะครับผมภายในระยะเวลาแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะหรือว่าราวๆสัก เก้าสิบ ล้านบาทนะครับผมก็ผมมองว่าเหตุผลที่ราคามันแพงขนาดนี้น่าจะเป็นในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที มากกว่าเนาะเพราะว่ามันมีสิ่งเดียวเลยนะครับผมซึ่งเรานะครับสามารถที่จะเข้าไปดูผลงานต่างๆของ artist ต่างๆเหล่านี้ได้นะที่ทางแกลเลอรี่นะครับผมแกลเลอรี่ของอที่ Decentraland นั่นเองนะครับผมที่ Decentraland นะถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย Decentraland เนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆไอ้นี่เลยครับคล้ายๆกับไอ้ตัวที่มันเป็นในหนังครับในหนัง Ready Player One เนาะคือจะเป็นโลกเสมือนอีกอันนึงเหมือนกันนะเราสามารถที่จะไปซื้อที่ดินอะไรต่างๆได้ใน Decentraland นี้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความสนใจในเรื่องของโปรเจกต์ Decentraland นะครับผมเหรียญเนี่ยชื่อว่า Mana นะแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor อะไรนะครับผมแค่มองว่าสมมติถ้าคนสนใจเราลองศึกษาตัวเหรียญตัวนี้ดูก็ได้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ทาง Sotheby's นะหรือว่าเป็นบริษัทในเรื่องของการประมูลก็เข้าไปอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรไปสร้างแกลเลอรี่อยู่ที่ตัว Decentraland แล้วนะครับผมอ่าอันนี้เป็นของจริงนะอันนี้เป็นของจริงนะครับผมส่วนอันนี้เป็นอันนี้เป็นอของที่อยู่ในโลกเสมือนอ่าของที่อยู่ในโลกเสมือนหรือว่าของที่อยู่ใน Metaverse นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจมากเนาะที่ตัว Metaverse ที่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที ที่จะทำให้มันเกิดความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าใคร อยากจะดูดูหนัง ที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราลองไปดูหนังที่ชื่อว่า Ready Player One ดูก็ได้นะครับผมน่าจะเข้าใจ ในเรื่องของโลกเสมือนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็คิดว่าในอนาคตมันน่าจะเป็นในแนวทางนั้นนะครับผมทาง NVIDIA ก็เช่นเดียวกันนะทาง ซี อี โอ เขาก็คิดว่าจะไปในแนวทางนั้นๆนะครับ โอเคต่อมานะครับมาดูในเรื่องของทาง เจ พี Morgan นะครับผมได้ ให้ความคิดเห็นเนาะกับทางเอลซัลวาดอร์นะครับผมที่ ในการที่ทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยรับเงินตัว Bitcoin เป็น เงินที่ถูกกฎหมายแล้วก็เอามาชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนั่นเองนะครับผมทาง เจ พี Morgan ก็ได้ออกมาบอกเนาะว่าเขายังไม่เห็นโอกาสหรือว่าเห็นประโยชน์ใดๆในการที่จะเอา Bitcoin เนี่ยมามาใช้เลยนะครับผมก็นะยังเขาเขายังไม่เห็นนะครับหรือว่าแกล้งไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกว่าการที่ทางเอลซัลวาดอร์นำเอาตัว Bitcoin เข้ามาเนี่ยน่าจะนะส่งผลต่อในเรื่องของการเจรจากับทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะอาจจะยากเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นการขู่ไปไปว่าเฮ้ยสมมติว่าเองเนี่ยเอาตัว Bitcoin มาใช้งานในประเทศของเองเนี่ย อาจจะทำให้เวลาจะมาขอความช่วยเหลือกับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเฮ้ยจะไม่ให้จะไม่ให้เงินแล้วนะหรือว่าจะไม่ให้เงินกู้แล้วนะในกรณีที่มีความต้องการความช่วยเหลือนะครับผมก็นะเป็นเรื่องที่เป็นเกมการเมืองระหว่าง ไอ เอ็ม เอฟ กับทางเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าเขาคงกังวลเนาะถ้าในอนาคตเนี่ย ในแต่ละประเทศในส่วนประเทศเล็กๆหรือว่าประเทศที่มีปัญหาในเรื่องของค่าเงินเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ใช้ดอลลาร์หรือว่าไปใช้ bitcoin กันหมดนะครับผมก็อาจจะส่งผลให้ประเทศเหล่านั้นไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศอื่นๆอาจจะทำให้มีบางคนเสียประโยชน์ก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งล่าสุดสมมติถ้าเราลองดูข้อมูลนะครับผม ข้อมูลทาง เจ พี Morgan ตรงด้านล่างสุดเนาะด้านล่างสุดนะครับผมเขาบอกว่า สิ่งที่ ประเทศเล็กๆเหล่านี้ทำนะครับผมสิ่งที่ประเทศเล็กๆเหล่านี้ทำอาจจะเกิดความ ซับซ้อนวุ่นวายก็ได้นะถ้ามีประเทศอื่นใกล้เคียงกันที่ทำแบบนี้นะครับผมหรือว่า ประมาณว่าเฮ้ยสมมติถ้ามันเกิด snowball effect เนี่ยถ้ามีประเทศหลายประเทศที่เอา Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับผมอาจจะทำให้มีความเขาเรียกว่าเป็นมีความซับซ้อนแล้วก็มีความน่าจะมีปัญหาเลยแหละนะครับผมที่อาจจะเกิดต่อทาง เจ พี Morgan หรืออาจจะเกิดต่อประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ได้รับผลเสียต่อเหตุการณ์ที่มีหลายๆประเทศที่เขารับ Bitcoin เข้ามานั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าต่อจากนี้หลังจากที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ รับตัว Bitcoin เนี่ยจะมีประเทศไหนที่เห็นด้วยกันอีกหรือเปล่านะครับผมเห็นด้วยกันอีกหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะมีใครที่ออกมาเสียประโยชน์ออกมาดิ้นนะครับผมก็นะลองดูกันต่อไปแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข้อมูลนะครับผมจะสังเกตว่าทางแถบแอฟริกาเนี่ยมีการใช้งาน Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตเป็นอันดับต้นๆเข้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยเนาะในการที่มี volume ในการใช้จ่ายตัว Bitcoin เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าทางประเทศต่างๆเหล่านี้น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่ที่เกิด inflation ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเขาก็ได้ใช้ตัว Bitcoin ในการที่จะเอามาช่วยเหลือนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นประเทศเวเนซุเอลาเนาะก็นำเงินที่มันไม่มีค่าที่มันโอ้โห นั่นแหละฮะที่มันไม่มีค่าอะไรเนาะเอามาทำเป็นกระเป๋าเป็น handmade เป็นอะไรเป็นงานศิลปะงานถักทออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ เป็นเรื่องที่เอ่อนะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันเนาะสมมติถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดกับเราบ้างเราคงจะรู้สึกแย่เหมือนกันนะครับผมที่เงินของเราสมมติถ้าเงินเราเก็บมาหนึ่งล้านอยู่ในกระเป๋าอยู่ในแบงก์ของเราเนี่ยกลายเป็นหนึ่งล้านบาทของเราซื้อไข่ได้สามฟองอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ แย่เลยนะครับผมแต่ถ้ามองในมุมมองกลับกันเนาะสมมติถ้าเรา กู้ซื้อคอนโดกู้ซื้อบ้านใช่ไหมครับนี่นี่อยู่ที่แบงก์สามล้านใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าสามล้านของเราเราไม่ต้องใช้หนี้เลยครับเพราะว่าไอ้สามล้านนั้นซื้อขายได้สามฟองเหมือนกันนะครับผมก็ตลกดีนะครับผมเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะปนเศร้าก็ได้เนาะสำหรับตัว เงินนะครับผมที่มันด้อยค่าลงไปนั่นเองเนาะการมาของตัว Bitcoin ก็อาจจะทำให้ประเทศต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะ เก็บความมั่งคั่งของตัวเองในรูปแบบของ Bitcoin ก็เป็นไปได้นะครับผมก็เป็นไปได้นะต่อมานะครับมาดูที่ทางประเทศไนจีเรียกันบ้างนะครับผมที่ผมเข้าใจว่าคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็น่าจะพยายาม ลุ้นๆอยู่นะพยายามลุ้นๆอยู่ว่าทางไนจีเรียเนี่ยน่าจะพยายามเอาใจช่วยแล้วกันที่จะทำให้ตัวรัฐบาลไนจีเรียเนี่ยสามารถที่จะรับตัว Bitcoin ให้มันถูกกฎหมายได้อย่างเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Twitter ของคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็ทวีตเป็นธงชาติไนจีเรียขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะรวมถึงนะครับผมคุณโอกุงเนาะหรือว่าเป็นนักอเมริกันฟุตบอลนะครับผมเป็นนักอเมริกันฟุตบอลเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ เคยทวีตนะบอกว่า pay me in bitcoin นะครับผมเมื่อตอนปีสองพันสิบเก้าแล้วนะค่อนข้างนานมากแล้วนะครับผมสำหรับคุณโอกุงเนาะเขาได้ออกมานะครับเขาก็ได้ออกมาเขียนจดหมายนะครับผมถึง ทางรัฐบาลไนจีเรียเนาะซึ่งจดหมายที่ทางโอกุงเขียนถึงรัฐบาลเนี่ยก็มีใจความประมาณว่าเฮ้ยทุกประเทศเนี่ย จะต้องเผชิญกับการตัดสินใจในครั้งนี้เนาะในการที่จะเอาตัว Bitcoin มาเป็นให้มันเป็นเรื่องถูกกฎหมายนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นในเรื่องที่ยากแหละแต่การที่ตัดสินใจเร็วเนี่ยน่าจะทำให้ตัวประเทศเนี่ยเป็นผู้นำได้อย่างเอลซัลวาดอร์นะครับผมซึ่งจะได้เปรียบกว่าประเทศที่ตัดสินใจช้านั่นเองนะครับผมก็เขาก็เลยเขียน ข้อความนี้เพื่อที่จะเร่งตัวรัฐบาลเนาะให้รีบตัดสินใจในเรื่องนี้เร็วๆนะครับผมเพราะว่าถ้ายิ่งตัดสินใจได้เร็วเนี่ยก็จะสามารถที่จะให้เขาเนี่ยหรือว่าให้ประเทศไนจีเรียเนี่ยได้เปรียบในการที่จะไม่รู้สิอาจจะพัฒนาในเรื่องของ payment ต่างๆหรือว่ามีการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นต่างๆอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะดีขึ้นกว่าอันอื่นๆยังไงนะครับเราลองไปคิดกันดูเองแล้วกันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อได้เปรียบในกรณีแบบนี้ก็ได้นะครับผมที่ ในประเทศของเขาเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของ จี ดี พี ที่เพิ่มมากขึ้นนะถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวคุณนายิบนะหรือว่าประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะครับเขาก็ได้บอกนะว่าสมมติถ้า Market Cap ของ Bitcoin ตัวนี้มันอยู่ที่หกร้อยแปดสิบ billion ใช่ไหมครับถ้าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลงทุนที่เอลซัลวาดอร์นะจะสามารถที่จะให้ จี ดี พี ของประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยการตัดสินใจที่รวดเร็วเนี่ยจะทำให้ตัวประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถที่จะให้ตัว Bitcoin มา drive ตัว จี ดี พี หรือว่าให้การค้าขายเนี่ยมันคึกคักเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับข่าวต่อมานะครับผมอยู่ที่เว็บไซต์ TechSource นะครับผมทาง Warren Buffett เนี่ยได้ลงทุนนะในบริษัท Nubank นะครับผมหรือว่าเป็นบริษัทธนาคารนะครับที่บราซิลนะลงทุนไปราวๆห้าร้อยล้านดอลลาร์นะครับผมอ่าห้าร้อยล้านดอลลาร์เนาะทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วแล้วมันยังไงนะครับมันเกี่ยวอะไรกับคริปโตนะครับผมซึ่งสมมติถ้าเรามองข่าวแบบนี้ก็อาจจะมีแค่นี้เนาะแต่ประเด็นคือถ้าเราเคย สังเกตตัว Warren Buffett หรือว่ามังเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบตัว Bitcoin อยู่แล้วนะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นเงินที่สามารถทำให้คนทำสิ่งชั่วร้ายได้เนาะหรือว่าทำในเรื่องที่เป็นเรื่องสกปรกได้นะครับผมก็เขาไม่ได้สนับสนุนตัว Bitcoin อยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะมองว่าการที่เขาไม่สนับสนุนตัว Bitcoin เนี่ยหรือว่าไม่ได้สนับสนุนคริปโตคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็ก็คงไม่ได้สนับสนุนต่อไปเนาะแต่มาในรูปแบบของการไปซื้อแบงค์นี้แทนนะครับผมซึ่งแบงค์นี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข้อมูลนะครับผมทาง Nubank เนี่ยเป็นแบงค์ที่ friendly นะเป็นแบงค์ที่ friendly มากๆเลยกับคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่า friendly มากๆเลยกับตัว Bitcoin นะครับผมซึ่ง ถามว่าทำไมถึง friendly นะครับผมถามว่าทำไมถึง friendly เพราะว่าตัวแบงค์ Nubank เนี่ยนะครับผมได้นะครับเปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะมาลงทุนกองทุน Bitcoin ผ่านทางแบงค์ของเขา ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ทาง Nubank เนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้ก็คือ ก็คือให้เป็นกองทุนเป็นการระดมทุนในการที่จะเอามาลงทุนในตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าตัว Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็ทาง Warren Buffett ก็บอกว่าอันนี้เดานะหมายถึงว่าเฮ้ยเออฉันไม่ลง Bitcoin ก็ได้นะครับไปลงทุนในแบงค์ที่ลงทุนในด้าน Bitcoin แล้วกันนะครับผมจะได้ นะเหมือนอีกทีหนึ่งอารมณ์เหมือน จะลงทุนทองนะครับผมก็ไม่ต้องลงทุนทองไปซื้อเหมืองไปเลยนะครับผมก็คุมอีกทีหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับผมก็ ก็ประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเราสังเกตดูล่าสุดเนี่ยทาง Warren Buffett ที่ลงทุนในตัวของเหมืองทองเนี่ยก็ได้ออกไปเนาะก็ลงทุนเสร็จแล้วก็ออกไปอาจจะไม่ work นะครับมาลงทุนในตัว แบงค์ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Cryptocurrency เองนะครับผมก็ นะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับข่าวข่าวนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าข่าวข่าวนี้ ส่งผลอะไรต่อตลาดวันนี้หรือเปล่าแต่ข่าวนี้ข่าวข่าวนี้มันออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละซึ่งวันนี้นะวันนี้ก็ถ้าเราสังเกตดูตัว Bitcoin เนี่ยราคาปรับขึ้นไปค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับผมปรับขึ้นไปเกือบจะ สี่หมื่น นะขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากเลยวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยปรับไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าจะผ่าน สี่หมื่น ไปได้หรือเปล่านะครับผมผ่าน สี่หมื่น ไปได้หรือเปล่า ก็เอาใจช่วยนะครับผมสำหรับตัว Bitcoin เนาะสำหรับแฟนๆ Bitcoin ทั้งหลายนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัวกราฟของ Bitcoin นะครับผมแล้วก็ใช้ตัว Indicator ซี ดี ซี Action Zone ของลุงโฉลกใส่เข้าไปเนี่ยตอนนี้ก็แท่งมาเริ่มเป็นสีน้ำเงินแล้วเนาะสีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงว่าเต็มตัวที่จะเขียวนะครับผมแต่อาจจะไม่เขียวก็ได้นะอาจจะเป็นเหมือนแบบนี้ก็ได้แบบนี้คือเป็นสีน้ำเงินก็คือเหมือนเต็มตัวที่จะขึ้นนะฮะแต่ก็มีเขียวจริงนะแต่ก็ได้เป็นเขียวหลอกนะครับผมก็กลับลงมาอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็ชักเริ่มเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับผมอาจจะให้เราได้เตรียมตัวในการที่จะเข้าถ้ามันเป็นสีเขียวนะสมมุติถ้าเราอ้างอิงจากจากตัวชาร์ตชั้นนี้นะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวชาร์ต ซี ดี ซี Action Zone หรือว่าถ้าใครผมเห็นเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไงนะครับเราลอง search ดูใน YouTube ก็ได้นะเห็นมีคนสอนอยู่สอนดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผม ขึ้นเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะว่าช่องอะไรที่ที่สอนเกี่ยวกับการใช้ตัว ซี ดี ซี Action Zone นะครับผมก็ลองเข้าไป ศึกษาดูแล้วกันเผื่อใครเป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัว indicator นี้ก็สามารถที่จะให้เราลงทุนได้อย่างดีเพิ่มมากขึ้นนะยังดีกว่าที่เราไม่ซื้อไม่ไม่รู้อะไรเลยนะครับผมสมมติถ้ามันขึ้นก็ซื้อไปแล้วก็หวังว่ามันจะขึ้นต่ออะไรแบบนี้ผมคิดว่าการใช้ตัว indicator indicator ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วก็ฟรีด้วยนะที่สำคัญฟรีด้วยแล้วก็ดีด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งาน DeFi ต่างๆเนาะหรือว่า Decentralized Finance ต่างๆเนี่ยหรือว่าทำฟาร์มอะไรต่างๆที่จะให้เราได้ปันผลเนี่ยหรือว่าต้องการที่จะศึกษาเรื่องพวกนี้ก็สามารถที่เข้าไปดูได้ที่ตัวลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับผมผมสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะทุกขั้นตอนนะครับผมสามารถที่จะทำเป็นทันทีนะโดยคอร์สนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแล้วก็คนที่อาจจะ low tech กลัวโอนผิดโอนถูกกลัวใช้งานไม่เป็นนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาดูได้นะครับผมในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนมาถึงหน้าขณะนี้นะขอบคุณจากใจจริงนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ